How to แนะนำการใช้งานระบบรับสมัครนักศึกษาออนไลน์ e-Admission มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกับระบบรับสมัครนักศึกษาออนไลน์ หรือ e-Admission กันก่อนนะคะ
e-Admission เป็นระบบที่เปิดบริการให้ผู้ที่สนใจสมัครเข้าศึกษาต่อ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี สามารถติดตามข่าวสารการรับสมัครนักศึกษา ตรวจสอบข้อมูลสาขาวิชาที่มหาวิทยาลัยเปิดรับสมัคร และสามารถทำรายการรับสมัครเข้าศึกษาต่อผ่านระบบบริการออนไลน์ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ขั้นตอนการเข้าใช้งานระบบ e-Admission ให้ไปที่เว็บเบราว์เซอร์ เช่น Google Chrome Safari หลังจากนั้นให้พิมพ์ URL reg.pbru.ac.th และกดปุ่ม Enter จะปรากฏการแสดงหน้าจอระบบรับสมัครออนไลน์ดังรูปค่ะ ซึ่งจะพบกับเมนูหลักที่ใช้งานดังนี้ เมนูลงทะเบียนเข้าใช้งานระบบ เมนูเข้าสู่ระบบ เมนูหลักสูตรที่รับสมัคร และเมนูคู่มือการใช้งานระบบรับสมัครค่ะ โดยในคลิปถัดไปจะเป็นการแนะนำขั้นตอนการลงทะเบียนเข้าใช้งานระบบรับสมัครนักศึกษาออนไลน์ ว่ามีวิธีการและขั้นตอนอย่างไร เชิญรับชมในคลิปถัดไปนะคะ
ผลิตและจัดทำโดย ฝ่ายงานรับสมัครและแนะแนวศึกษาต่อ สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี